หวังว่าจะขาวอากลากนะครับเนี่ย โอเคครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ที่รังผึ้งนะครับ สวัสดีครับนะนะผมผมชาติไทยล่าพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ก็เช้าๆเลยครับตอนนี้ประมาณแปดโมง แดดอ่อนๆอยู่เลยครับพอดีเมื่อวานมาเจอผึ้งครับ มาเดินตามตัวผึ้งแล้วเจอไว้แต่เจอตอนเย็นเลยครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาแค่มาเดิน ตามตัวดูครับเป็นป่าแถวบ้าน ก็ เจอรังนึงครับ สวยเลยไม่สูงมาก แต่ก็ได้ได้เหงื่อแน่ครับ ก็ไม่สูงมากแต่ได้เหงื่อครับปีนต้นไม้นี่ตอนเช้าๆนี่ได้เหงื่อแน่ตอนนี้ไม่ได้กินข้าวเลยครับ จริงๆควรจะกินอะไรรองท้องมาสักหน่อยนะเพราะว่า มันใช้ พลังงานมากเลยครับ แต่วันนี้ก็นั่นแหละครับมี ทอย ใช้ทอยเป็นเครื่องทุ่นแรงเอาครับ ตอกแล้วปีนเราถึงไม่สูงมากเราก็ เราก็ตอกไปก่อนครับ มันสะดวกกับการทำงานของเราครับ ยังไงก็ขอบคุณนาๆนะครับที่ ที่ติดตามเป็นกำลังใจกัน ไม่ว่าจะเป็นการยิงปลาหาผึ้งหามิ้ม ก็ ขอบคุณนาๆอีกครั้งนะครับนี่ครับวันนี้ ครบทำเรียบร้อยนะครับ ครบผมไม่สูงมากครับเลยเอาแค่นี้ครับข้างในก็เป็นรังไข่ครับ เหมือนเดิมครับ แล้ววันนี้ พื้นป่ามัน ชื้นๆครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟครับ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับยังเช้าๆอยู่ ไม่เหนื่อยครับอากาศไม่ร้อน ครับผมขออนุญาตเข้าผึ้งนะครับ จุดครบเข้าก่อนเลยครับเอาผึ้งอยู่ไม่สูงนะครับ เซฟตัวเองครับ แอบดูอาการนะครับ เสียวผึ้งแตกมาใส่ครับ หวังว่าจะขาวอากลากนะครับเนี่ย โอเคครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ที่รังผึ้งนะครับ ไม่มีหัวน้ำครับมีแต่รังครับ ฝนมันตกไปครับ รังขาวจั๊วเลย อ๋อพอมีครับหัวน้ำพอมี แต่ไม่เยอะ นี่ครับ โอ้โห เห็นกันไหมครับ โอ้ฝั่งนี้ฝ่อครับ ฝั่งนี้มีครับน้ำหวานเนี่ย โอเคตัดกันดีกว่าครับ หมอครับ ตัวอ่อนสวยเลยครับ โอ้โห มัดยังไงของกูอ่ะ เละครับ นี่ครับอีกนิดหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปเจอกันข้างล่างนะครับ นี่ครับนะ ลงมาแล้ว โอ้ หอบเป็นหมาเลย <laughs> ร้อน เนี่ยน้ำหวานได้มา นิดหน่อยครับเนี่ยใส่จ้องเลยครับน้ำ เห็นไหมครับ โอ้ แต่ไม่เยอะครับไม่เยอะ พอได้ พอได้ผสมรวมๆไว้ครับส่วนตัวอ่อนนี่ขาวจั๊วเลยครับ เสียดาย ผมผูกเชือกแล้วหย่อนลงมา ลุด โอ้ เละไปเยอะเลยครับ โอ้เสียดายจริงครับ ก็ยังดีครับยังมีผลงาน ยังไงก็ ขอบคุณนะนะนะครับที่ ติดตามรับชมช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นของผมนะครับ ก็เป็นช่องเล็กๆครับทั้งหาปลายิงปลา ดักหนูหาผึ้งหามิ้มผมทำหมดนะครับ ก็ ภาพสวยมั่งไม่สวยมั่งผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับพอดี มันทำคนเดียวครับ โอ้ยน้ำผึ้งไหล ไปห้อยหัวไว้ เออ โอเคยังไงถ้านะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาด้วยผลงาน หลังนี้ครับหลังเดียวครับที่เจอเมื่อวาน ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ ตัวอ่อนที่ได้มาครับสวยครับ โอ้ นี่ครับ ขาวจั๊วะทั้งรังนะครับ เสียดายครับเนี่ยครับใส่ถุงแล้วหย่อนลงมาหลุดครับตก นี่ครับแต่ก็ยังยังไม่ได้เละมากครับอันนี้อันนี้ก็ยังพอได้อยู่ครับ ส่วนนี้เลยครับนี่ น้ำหวานนะครับ นี่ครับ ก็ได้ไม่เยอะครับมันฝ่อไปข้างนึง ได้เกือบกิโลครับลองชั่งดูเมื่อกี้ น้ำ เดี๋ยวครับ นี่ครับ ใส่จังเลยครับ ฉ่ำเลยครับ ให้ดู นี่ครับ โอเคครับ